กินแบบปิ้งเนื้อมีไข่ต้มเหรอผมจะถามอีก
มาจริงด้วย
แล้วมันก็ดีนะไปพูดอีแม่
มันไม่ได้ยาก
สีส้มตำสวยจัง
เวลาได้มันนั้นย้อนแสงไหม
ไม่สวย
สวย
ไปเอเจ้าคุณจะไปเอาวันขึ้นน้ำมันนั่งตรงนี้
สวย เอาย่าเอามาทางนี้กล้องย่าสวย
เดี๋ยวยกอันนี้ออกตะกาตะกา
เจ้าไม่กินหรอ
ให้ไปกินเลย
ไม่มานั่งนี่มา
ข้าวเจ้าเลยตักมัน ตักเอา ตักมันคือกันนั่ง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 ทั้งนั่งทั้งแม่ตรง
ต่ำ ก่อนไประหว่างพ่อรอพ่อก็เดี๋ยวก็หิวนาน ฮะ
ดาราเกาหลีนั่งกินกับพื้นแล้ววันนี้โอ้ยดีใจ
ทำไหม
มืด กินข้าวมา
เฮ้ยมากินข้าวมามืด
พอดีเลยนะ
เออ
แล้วเมื่อกี้
ขึ้นมา
ดีเลย
กินง่ายดูง่าย
ราคามันทิ้งไว้ให้มืด จะได้ลุงก็ลุงเสร็จแล้วไงแต่ลุงยังไม่มาไม่เสร็จเลย
มาจ้า
เออจ้า
มาจ้าไปนั่งข้างน้ำมนต์ จ้า
ฮะแล้ว
จ้า
จ้ายังไม่ได้กินข้าวเช้า
ลุงข้าว
น้ำข้างน้ำมนต์น่ะ
ไป
ไปเออ
แต่มันเป็นข้าวเจ้าด้วย
ลุงอ่ะลุง
ไม่เป็นไร
ลงไปอาบน้ำ
บอก
ไม่
อืม
ลุงอาบน้ำ
ป้าน้องกินจะได้เดินทาง พวกเรากินหลังไม่เป็นไร
เขาจะไม่เข้ามาแม่ว่า โอ้โหค่อยรู้ว่าต้มโฮมกินอย่างนั้นสองไม่ลูกเนี่ย
เอากินด้วยกันกินด้วยกันจะได้ภาพสวย
เอาไปเอ็มไปแม่ เออเอ็มไป
แม่กินไหม
เออปุ๊ไปปุ๊ปุ๊กินแล้ว
เต้นถามกินอยู่สองคน
กินแล้วกินแล้ว
เอายาชิกินไม่ได้อีก อืม
นั่นเด้
ๆน้ำมืดอ่ะ
ยายจะกินไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้ามานั่ง
นั่งใกล้หลานนั่งใกล้หลาน
ไอ้คนกินได้ไม่เข้ามานั่งเหรอ
อืม
เอาไปได้ไปไหนมาเนี่ย
เล่าให้ไป
เดี๋ยวเราอยู่แถวนี้แหละ
เหรอ
อืม
เขาไม่เห็นเสียงแก
เอาเราซ้อน
แต่แค่แฟ่อยู่ก็ไม่เห็นเหรอ
เอาอยู่บนซ้อนเดี๋ยวจะตัก ตักเขา
แป๊บแป๊บแป๊บ
เนี่ยบางทีค่อยบอกมันก็จะเป็นส่วนตัวมันก็ไม่เป็นแบบ
อันนี้จะปิ้งใช่ไหมเนี่ย ไปกระป๋องมาลูก
ธรรมดาบางทีมันก็ไม่เป็น
นะ ปลากระป๋อง
ชอบง่ายมันก็จะบอกว่าส่วนตัว
มันอยู่ไหน
ใส่
เราต้องไปเปิด
อ้าวไปเปิดก็
ตั้งหุ่น
เออบางครั้งมันก็เป็นบางครั้งมันก็ไม่เป็นมันเป็นอย่างนี้
ส้มตำอร่อยนะ ไม่เผ็ด
ทำอย่างนั้นไม่ได้ ละมอยละมอยนะ
ยำอ่องบ่ล่ะ
อืม ทำไม่มั่น ไม่ง่ายมั่น
มันเป็นยำมัน
ถ้ากระดองมันมันแซ่บหอมๆนี่ก็หอม มันหอมน้ำปลาหอมมัน
อืมจับ อืมจับให้เองด้วย
ช่วยผัดช็อตให้หน่อย
นี่จ้ะเอาใส่นี่ก็ได้นี่ใส่ขานี่ค่อย
เอาขาดิ
นี่
เสื้อขาวนั่นเขา
ขายาว
ผัดช็อตด้วย
ก็ได้
ใส่กาวไอเสือก็ได้
แต่แล้วก็เขามากิน
เตรียมปัญหาเดียว
มาได้มาได้ ถ้ามันเขามากินยากๆไรคนจะกินบดได้
ทั้งมืดเลยจ้ะ
ยายะอันนี้ออก
บัด
ทั้งมืดเดี๋ยวมันไปสิเลยล่ะ
เอากระมังออก
จักแล้วไปล้างมือหรอวะ
อ่างเงี้ย
มือคือกัน
ติดการตอบ
ไปตอด
แกนตอด
โอ
โอ้
ยแต่รักมันเนาะมือ
้
มันอยู่แล้ว
เนี่ย
มัน
นี่มันห้างบักใหญ่บ่
บ่รุ่งกับบ่มืดเนาะสองคน
อืม
มันนั่นก็ลุงตัดอยู่นี่ก็แต่ตอดเราอะ
สองอาหลาน
แล้วก็ค่อยก็ตอดมันนั่นก็ดี
ยกมือไปเป็นเหตุอะไรนะ
เฮ็ดทำความสะอาดศาลาคือประดามันน่ะตอดสองมือ
มันแตนเนาะเขาเจ้า ไปมันนี่ก็ให้คลิปหาห้างแตนเสียล่ะ
อืม
มันอยู่หม่องใดห้างแตน
แต่ค่อยว่าถ้าเพื่อเห็นทางแตนบอกเขาค่อยยังเราไปนะ
ไปจัดการ
จัดการเถอะ แต่สามไม่ลูกบ่
อืม
ไม่รู้ จานอาจารย์
ไอแอนใส่แอนอ่ะ
ไม่แอนอ่ะ
มันให้ไปซักผ้า ซักมันเนี่ยลงมากินตำมะฮุ่ง
มันไหลสดบาบามันไหลมัน
เช้าเที่ยงมื้อเดียวกัน
มันไร
แต่แบบมันไหลสด
มันไปซักอันนั้นมันลงเนี่ยลงมา
สองห้อง
มันไข่บนสนองเลย
นั่งร่วม
เออเห็นลงหกฟองเหรอ ครับ โอ้เพิ่มโปรตีนแล้วนะ
ฮะ สักหน่อยบ่หกหน่อย
หกไม่เหรอ
หมด
ให้ต้มหน่อย
นั่งร่วมวงทานข้าว
เขากินจนแล้วแม่
เออ
กินหมดแล้วไข่ ฮะ
เออ
ไม่ได้เฮิงได้ใจเองมันไม่กินไข่น่ะ
ว่า
เออเอาลงมาแม่
เด่นในพี่เล็กเวลาเขากิน
เอาลงมายังพ่อกิน เอาลงมาโลดโจลงมา
หมักผักเรื่องกินอย่างอื่น
เราก็กินไปเรื่อย
เออเขากินอย่างนี้แหละ
ปกติมันป้าต้มเทียมที่เซียว10 ฟอง
โอ้โห
เมื่อคืนก็เอ๊ะ5 ฟอง6 ฟองก็ได้มั้งวะ
เออ
ไม่น่าเชื่อปอกไข่จานทีเดียวเลยหมด
เพิ่มโปรตีน
เขาสร้างกล้ามเนื้อนี่
เพิ่มโปรตีนแน่นจำ
ซื้ออกไก่มากิน
เขาบอกตอนนี้กล้ามเนื้อเขาแบบ
เริ่มมีแล้วเนี่ยเริ่มมีแล้วเนี่ย
ก็ไม่ละ
เริ่ม
เส้นเลือดขึ้นแล้วเนี่ย
แต่ก่อนด้องแดงแต่ก่อนเนี่ย
เนี่ย
เออ
ก็ดีก็ได้ก่อนนะ
เออดี
เป็นหนุ่มแล้วนะดูอ่ะเป็นหนุ่มแล้วนะ
แต่ก่อนไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีอะไรนะ
อืม
กระด้งกระแด้ง
ตอนพร้อม
ท่านก็บอกแต่ก่อนนี้เขาบอกว่าแต่ก่อนนี้ไอ้ ร่างกายเขาน่ะที่เท่ากับป.6 เดี๋ยวนี้ร่างกายเขาอ่ะได้กับม.3 แล้ว
ม.6คงจะเป็นหนุ่มใหญ่แล้วล่ะ
มันเสริมมันพัฒนาได้กล้ามเนื้อ
บอกชวนจ่าเอ็มเสาร์อาทิตย์เราวิ่งรอบองค์ปู่น่ะตอนเย็นน่ะ
จัดไป
ออกกำลังกายไง
วันไหนว่างๆ
หรือวิ่งมีกล้องตามไม่ได้ไหม
ฮะวิ่งมีกล้องตาม
อะไร
มันก็ต้องมีบ้างนะลูก
แต่กล้องตามกับป้าเอนี่ละ
มองค่อยค่อยจะรู้เรื่อง
มันไม่
ตาม
เลย
ควรมี
ไม่ควรมี
วันเสาร์ก็ป้าเอนี่แหละวิ่งไปละมนวิ่งกับป้าก็วิ่งนำเลย
มาแจ้งเตือนนะ
ทำลงบ่ายบริจอ
<laughs>
รอดอยู่ คือรอดเนาะ
เราเอาพวกมาเต้นอาราบิกมานำเต้นพวกเราดีไหมตอนเย็นจึ๊ก
เต้นอาราบิกเนาะ
จึ๊กจักจึ๊ก
เนาะ เต้นอาราบิกเนาะ
เย็นมาก็
เนาะปุ๊เนาะ
คือเป็นตะมวนแท้
กิจกรรม
เออเออ
อีเลยนะเต้น
เออ
มันก็มาอยู่
อาราบิก เต้น
เออ
ใส่เสื้อสีๆกันเนาะ
เปิดเพลงแล้วก็เต้น
เออเอาเสื้อองค์ปู่นี่แหละ
เรื่องปู่เต้นอาราบิกอ่ะ
คือเห็นกับเจ้าลงช็อตนะจ้า
โอ้ได้สุขภาพด้วยเนาะ
เต้นอาราบิกเนาะ
เออ
ถ้าใครมาสอน
วันจันทร์ก็เอาตามสีเลยเราก็ใส่ตามสีเลย
ไม่ให้ใครสอนนะยูทูบ
ยูทูบสอนเหรอ
โอ้ก็ยูทูบสอนนะ ยูทูบสอนเอา
เออ จริงนะ
จริงนะ เย็นมาก็อาราบิกเนาะมีกิจกรรมอะไรเงี้ย
ใช่
ทุกวันอ่ะ เขาเต้นอาราบิก
บ้านสาวฤาษีเขาก็เต้น
อืม
กลุ่มแม่บ้านเขา เต้นอยู่ศาลา
เมื่อกี้นะ
พลาเราจ้างเข้ามาก่อนป้า
สอนแล้วก็มี
เขาเที่ยง
เราจ้างเข้ามาสักพักหนึ่งเราจำท่าได้เราขึ้นเองเลย
มันได้อยู่เฮามันได้อยู่ยูทูบอยู่
อืม
เราไม่ได้ทานยาเดี๋ยวเต้นอะไร
ต้องต้องผ่า
ไม่ก็ใช้มือก็ไม่ได้ใช้ช้อน
ต้องเอาครูมาก่อน ตอนแรก
ก็นี่แหละหมอประจำอันนี้แหละจำปาดงนี่แหละเขาเป็นผู้พาเต้น
ก็อยู่อนามัยอยู่อันน่ะเขาเจ้าก็เต้นอยู่บ่ใช่เหรอพี่เสือ
อนามัย
พี่ม้าเป็นหัวหน้า
โอ้ยรู้แล้วใครจะพาเต้น
อืม
พี่ม้าเป็นหัวหน้า
อยู่แล้วไง
เสือ
อสม
เป็นอนามัยอสม
<laughs> เออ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 
เรียกมาพาเต้นเลย
เออ เออ
ของผู้ใดนะ
ของยาชี
ใช่
โอ้ยตู้
ของเสือนั่นแหละ
ตู้เสื้อผ้า
เออของยัง
บ่แม่นยังบ่ทันสั่ง
อ้าวยังไม่สั่งเหรอ
ว่าจะ
ยัง
ของใครคะ
แหม
อ้าวพี่แอน
แอนแฟมิลี่
ของพี่แหละ
เสียเหตุอีก
ของค่อยยังไม่สั่งว่ารอให้เขาไลฟ์สดแล้วมันลดราคาแล้วก็สั่ง
ปวด
แบบนี้
เออ
บอกแล้ว
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้
เอาแก้วขอความไหมแก้ว
เราต้อง รอซื้อตอนไลฟ์สดจะได้แบบ
ข้อความ
เออข้อความแจ้งอันนี้
นี่แหละพัสดุนั่นแหละ
มามา
ต้องไหนละ
ก็บอกที่บ้านเดียว
หืม
หัดขับรถใหญ่
ขับรถใหญ่
ดีนะ
ได้
ไม่วันนี้ก็หัดขับได้เพราะพี่เอ็มพาหัดขับให้พ่อพาหัดขับ
เอาเนี่ยนะ
กลับมาจาก
รีบนะ หาพ่อก่อนเขาทำ
แอบไหม ขับเป็นก็เข้าสกลเองเลยทีเนี้ย
อืม
ไม่ต้องง้อใครแล้ว
ไป
ไปเลย
มีแม่ไปด้วย
แล้วท้าไปกี่อยู่แล้ว
ที่พักนะแม่ไม่ต้องไปแล้ว
เดี๋ยวพาแม่ไปพาแม่ไป
ไปเรื่อย
ว่าดีคนนี่แดดมันทั้งเลยว่ะ
ไปเข้าฉากสักหน่อย
หน้าตาไม่เห็นเพาะ
ทำไมต้องเป็นเห็ดออก
หน้าตาพี่เห็นแล้วโง่ตัวแตะออกเป็นดอกบาน
เจ
ปลาทูเจ
ผู้ดอกกันดอก หน้าดอก
ไม่ปิ้งเลย
อะไรปลาทู
ย่างลูก
กินเลยลูกแล้วกินเลย ไว้ทำน้ำพริกไปกิน
ร้อนจังเลย
ครับ ทำมือไป รอหน้ากาแฟด้วย
เอายานี่เดี๋ยวสั่ง แล้วมึงกินเถอะ
กำลังคุยเรื่องโซเชียล
มามืด
คุยเรื่องโซเชียลกับพี่นวัดอยู่
มืดมา ฮะ
เดี๋ยวเรามันไม่ยากเดี๋ยวมันกินปลากระป๋องก็ได้ ปลากระป๋อง
เราต้องหายเหนื่อยก่อนเพราะว่า
ใช่
ทำงานมาแล้วกินข้าวไม่อร่อยหรอก เขารู้นี่อ่ะ
มันหอนท้อง
ว่า ถ้าอยู่กับลุงมาเนี่ยเวลานั่งงานไปอ่ะไม่กินข้าวเว้ยคุณตาเพราะเขาแต่เห็นงานแล้ว มันหอน
เอาช้อนลงมา
คนนี้จับมันค่ะ
ข้าวเจ้าอยู่นี่เด้อ
แแต่เป็น
เอาไว้หั่นละกับข้าวกัน
น้ำมันมันอ่ะนะ
เดี๋ยวนั่งข้างบ้าน
เดี๋ยวก็จะไปขุดเอานะมัน
อาณาจักรข้าวด้วยกัน
บายเท่าไหร่คือเรื่องนางบายมือ สาม
เรานั่งนี่ก็ได้อ่ะพอแล้ว
เดี๋ยว
อะไรคืออะไรผัดหมูใส่เห็ด
มาบอก
ถ้ามัน ทำงานมีอีกนะถ้าจะปิ้งอีกนะเนื้อไปเอ๊ะ
เฮ้อ
แล้วปิ้งเอมี่แล้วเนื้อน่ะ
แล้วยังไปเอาเฮ้ยมันเห็นว่ากินแล้วครับเอามาเฮ้อมัน
ดีแบบว่าให้ซึ่งตัวดีแบบจมมันเลยวะ พอจะอย่างเลยเนาะ
แกงตัวไปกวดเนี่ย
จาลู
สักพัก
จาลู
ย่าเปิดเลยเนาะเปิดเลยเนาะ
มีแค่หมู
งานมา บ้านมัน
ไม่บอกว่า
ไม่บอก
เสือเสือ
นั่นคนร้าย
เอามืดมั้ง
มา
เอ๊ะมันนี่ไม่เห็น
เขาได้ไม่สิเบิด
ครับ
ครับเขาได้เบิดได้ อิ่มแล้วมั้ง
จานมน
แต่ละคน
ยังไม่ได้นั่งอยู่กลางกล่อง
ไม่ต้องห่วง ห้ามห่วงคนให้ห่วง
ประหยัดน้ำ
ยะ
ประหยัดน้ำแต่ละคนกันเอาอย่างกันกัน
ต้องห่วงจะแม่นเนาะแต่เนาะจะมัน อัดเนาะเอาย้ำมา
ไอ้
เรื่องบ่ถึงเนาะพี่เนาะ
ไอ้มันคือ เสือมันใส่คุ้มค่าได้เสือกันก็เห็นมันใส่มัน4-5 ปีแล้ว
ไป8 ปีไอ้6 ปีเลยตอนนี้มันใส่
สาม
ตั้งปี63
กับเสือสีอันนั้นน่ะ
ใส่คุ้มราคา
มันใส่คุ้มราคามากนะ มันเขียนไม่เคยซื้อยาตัวอื่นเลย
ของยี่ห้อเนาะ เปิดตัวละ1,800 1,900เนาะ
ไอ้ค่ะพี่พอ
คน
ฝนตกตกกระแดดทอดเปียงเปียง ไปไปไปแล้วพ่นก็ได้
กินข้าว ข้าวย่างอยู่แอนเด้อเนี่ยนะข้าวเราจะเริ่มย่างอยู่ในหม้อ
กำลังนั่งกินจะกินปั๊บ
เมื่อกี้เวลามากินข้าวมันเพิ่มกำลังกินเลย
จริงๆอ่ะป้าหุงข้าวหุงไว้ให้คนที่อยู่นะป้ากับลุงก็จะปีข้างหน้าไปเอามาลุงแล้วอยู่ต้องกินกับเขาเนี่ย
ไม่มันอบอุ่นมันอบอุ่น
พ่อกินหรือเปล่าข้าว
มันอบอุ่นไง
นั่นแหละจานน้ำมนต์ลุง นั่นแหละจานน้ำมนต์
จานไม่
จานป้า
เออเหรอ
เหรอ
เออ
น้ำมนต์ใช้นี้เอา
จานน้ำมนต์มืดเหรอ
เออใช่
เออ
ไปฟอง
น้ำปลาเบิดบ่
วันนี้มีน้ำปลาได้
ตำหุ้งน้ำปลาเบิดบ่
มันเค็ม
มันบ่เค็มนี่แหล้วมันบ่มีความเค็มเลย
ไม่มีความเค็มเพราะว่า
คือว่าใส่น้ำปลานี่
เออ
โอ้ตั้งที่ก็ตำเป็นเนาะ
ใส่กระปู
ใส่กระปูดองไหม
อืม
มันก็เลยหวานแต่ถ้าจริงกระดองใส่น้ำปลาอะไรมัน หวานปกติใส่แต่ปลาแดก
อืม
กินนั้นแล้วปลาข้างมากินแล้วก็แซ่บ
ใช่ไหม
กระบะเลโก้
ใส่ไหนอ๋อใส่กระบะ
โอ้ยทหารเขากินได้หมด
เออ
กระป๋องหน่อยได้ที่โต
เห็นบอก
ได้3 4ตัวเหลือสองตัวนี่
มื้อเที่ยงที่อร่อย ดูเสื้อโอ้เสื้อองค์ปู่วันนี้โอ้
มีหลากสี
เดี๋ยวเข้านะอยู่ด้วย
สีเลยสวยงาม
ครับไปกันพอ
พอแล้วเหรอ
ย้อนดีเดี๋ยวผมกินดอก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
แล้วคอยพากินแล้ว
สวัสดีค่ะ
อืม